สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอิสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ป่นปลาจ้าพี่น้อง ป่นปลากระป๋อง ปลาทูน่าจ้า ก็มีปิ้งตับจ้าพี่น้องจ้า ปิ้งตับไก่ กึ๋นไก่จ้า อุ่นแกงอันขี้เหล็กเก่านำพี่น้องจ้า ก็มีส้มผักจ้า คั้นเองพี่น้องจ้า ผักกะหลายแนวจ้า ลวกบวบจ้า บวบฝรั่ง ซูชินีเนาะพี่น้อง แล้วก็หอมแขกจ้า ผักชีลาว ต้นหอมจ้าพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจสาวอิสานพาแซ่บทำคลิปต่อไปเด้อจ้า มาค่ะ กินกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเที่ยงค่ะ หิวข้าวจ้าพี่น้อง ส้มผักสาวอีสานคั้นมือเดียวจ้า แซ่บค่ะ เปรี้ยวเลยค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวกะฮ้อนๆคือเก่าค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้า คุยป่นกับสาวอีสานจ้า ป่นปลาพี่น้อง คำใหญ่ๆโลดจ้า มื้อนี้ได้แต่อาหารอีสานบ้านๆจ้ะพี่น้องจ้า ส้มผักกำลังพอดีพี่น้อง ส้มกะหล่ำต้นหอมจ้ะ ปิ้งตับพี่น้องจ้ะ สาวอีสานมักพริกไทยดำจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ ป่นปลาส้มผักเข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่หนัง เหลือตั้งแต่สาวอีสานนั่นอุ่นกินจ้ะ แกงแต่อาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บคือเก่าจ้ะ ส้มแล้วแม่จ้ะพี่น้อง เจริญอาหารจ้ะ ได้กินอาหารบ้านเฮา อันนี้ไตพี่น้อง กึ๋นไก่ ไตไก่เนาะ แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้องจ้า ลาพี่ลาน้องเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า